Like a Hellcat.
สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่อง /อิสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม วันนี้ก็ได้เมนูตำมาม่าครับพี่น้องครับผมตำมาม่าครับ กับมีผักกาดกรอบ แคบหมูครับตำมาม่าใส่ ทั้งมือนางทั้งตีนไก่ครับ มือนางแบบแกะแล้วก็มีครับ แกะแล้ว อันนี้คือแกะแล้ว อันนี้คือยังบ่ได้แกะครับ <laughs> แล้วก็ผัก ผักไอ้ กาดหัวไชเท้าครับ มามาครับแซ่บๆด้วยกันครับผม ก่อนที่แซ่บก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ผมเลยเด้อครับผม ช่องถูกปิดบัญชีผมกะ ไลน์ไปถามอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ครับผมเมื่อวานก่อนกะไลน์คุยกัน เกือบทุกมื้อเลยครับ เพิ่นบอกว่า บ่ต้องหยุดให้ลงคลิปไปเรื่อยๆเลยครับบ่ต้องเฮ็ดหยัง ผมกะเอ้า <laughs> ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆตามอาจารย์เพิ่นว่านั่นแหละครับผม มาครับแซ่บๆด้วยกันครับผม มันปิดแล้วมันสิได้เงินบ่ครับบัดนี้ <laughs> ลงคลิปไปเรื่อยๆ ความจริงผม กะ มีหลายช่องอยู่แล้วครับ แต่มันช่องบ่ได้เฮ็ดนะครับ สมัครไว้ซื่อ แต่มันแต่ถ้าลงไปก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า เพราะว่ามันใช้ Accent ตัวเดียวกันนะครับ โดนปิดไปแล้วก็เหมือนเดิมครับผม มามาครับปลาหมึกครับผม แซ่บๆ ตำมาม่าครับ โอ้ใส่หลายอย่างครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยครับ สำลักไปแล้ว นัว <laughs> จัดครับ พี่ไก่แท้บัดอ่ะ <laughs> อืม ก็สิเว้าลีลาแท้ครับเพื่อจะกินวะ <laughs> มันมันอยู่ไกลครับ หมูยอครับผม บดบ่ได้ครับ กระดูกแข็งโพด <laughs> อันใดบดได้ก็พอบดครับ เป็นหวัดครับพี่น้องครับ ฝนตกห่ำเมื่อหลายมื้อก่อนนะครับ โอ้แก่แล้ว อืม แซ่บๆกันครับ เผ็ดครับ พริกแห้ง เผ็ดมาก ว้าย เผ็ดครับ เหงื่อแตกแล้ว เผ็ดบักพริกแห้ง หืม เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับนี่แหละครับตำมาม่าครับไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมหน่อยเด้อครับผมสวัสดีครับ เพชรครับ <laughs> ไปแล้วครับผม